สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพาเพื่อนเล่นนะครับ EP 2 นะครับผม วันนี้นะครับก็เล่นเอลสูนะครับ วันนี้พาแฟนมาเล่นด้วยนะครับ น้องแคทนะครับ วันนี้น้องแคทเล่นน่าจะเป็นตัววีลานะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
เมดขั้นเทพอะ
เมฆขั้นเทพครับ ก็วันนี้เดี๋ยววีลาจะมาแบกเอลสูนะฮะ เอลสูเราก็ รูนเต็มไหมเต็ม แต่เล่นคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเล่นเอลสูจะเป็นยังไงนะฮะ พอได้หรือเปล่านะครับผม
เมื่อกี้เพื่อนบอกให้เธอเปลี่ยนตัว
เพื่อนบอกให้เปลี่ยนตัวนะครับ ช้าไปนะครับ เพราะว่ากดไปแล้วนะครับ อันนี้แฟนผมสั่งให้เล่นตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะต้องทำไงนะครับ
เขาไม่ได้บอกฉันหน่อยเขาแค่บอกว่าอย่าเล่นเมดซ้ำแค่นั้น
ยังไม่ทันเริ่มนะครับ แฟนเริ่มบ่นแล้วนะครับผม
ค่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็ข้าคิดว่าข้าเอาอยู่
วันนี้ก็
ขิงไปหนึ่ง
มากับ น้องแคทนะฮะ เดี๋ยวน้องแคทเขาจะบัญชาการรบผมเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ FC ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ
<laughs> ตลกว่ะ
ก็เดี๋ยวเราอัพ skill 2ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็รองเท้านะครับ ทำไมถึงต้องรองเท้านะครับ เพราะถ้าคนเราไม่มีรองเท้าเราเจ็บเท้านะครับ
อหย่างวะ
ซื้อรองเท้า2คู่ด้วยนะฮะ ไม่พูดผิดครับ2ข้าง
ไม่ต้องซื้อเผื่อเพื่อนนะแรงกล้าแรงนะ
เล่นเอลสูเรายืนติดกำแพงก่อนฮะ เพื่อนมีคนมานะครับ
มีหน้าน่าจะแข็งนะ
โอ้โห ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่ายิงว่าวไปที ยิงวัดเลยครับ
แรงกล้าเจ๋งเหรอเจ๋งจริงเติมครึ่งหลอดแล้วครับผมเป็นไงเพื่อนเราเก่งเราไม่เก่งหรอกเพื่อนเราเก่งเอ๊ะทำไม
เพื่อน เอลยิงเมื่อกี้ไม่ตายนะครับ พูดง่ายๆถ้ายิงโดนเขาก็ตายนะครับ พอดีเรายิงไม่ตายเพื่อนก็เลยได้คิวแทนนะฮะ 2-0 ไปแล้วนะครับ ช้างช้างช้าง
ทำไมข้าอยู่เลนกลางข้าดูไม่ค่อยได้เกิดเลยวะไม่ชอบไอ้มังกา
ยิงขู่ไปก่อนนะครับ
เปลี่ยนเลนได้ไหมไม่ชอบไอ้มังกามังกาเจอ
งอแงแล้วหนึ่งนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะเก่งอยู่นะเก่งอยู่นะเมื่อกี้ฆ่าช้างไปเหรอ
ช้างตายไปแล้ว1ตัวนะครับ แล้วก็บนน่าจะได้คิวไป1แล้วนะครับ ตอนนี้เรานำอยู่ 2-0 นะครับ
ตอนนี้เหลือแค่เลนกลางครับที่ยังอ่อนอยู่ครับ <laughs> ใช่ไหมข้าทาครีมอะมือข้าลื่นอะยังไง
ตอนนี้หายไปตัวนะฮะ ย่องมาก่อนครับ เป็นห่วงแฟนนะ ไม่มีอะไร เพื่อนคิว3ครับ ดูก็รู้นะครับ เกมนี้นะครับ
ระวังนะอยู่ในป้อมนะ
ใครแบกใครเดี๋ยวรู้ครับ
ทำไมไม่ไปข้างล่างอ่ะ แมงก้า มาฆ่าสตัน แอลาสไปอีก
กูซานะครับ โดดเข้ามานะฮะ โดดเข้ามาชาร์จใส่หน้านะครับ
ไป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 เธอไม่ไปช่วยล่างอ่ะแต่เพื่อนก็ดาวแล้ว
ไปแล้วครับ ก็มา อันนี้ถือว่ามาแก๊งไปนะครับ
แล้วทำไมไม่มีคนอยู่บนเนาะ
จริงๆผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ บาง เขาเรียกอะไรนะ ตัวละครบางตัวผมก็ไม่รู้จักนะ มันทำอะไรได้ ผมก็จะอาจจะพูดมั่วๆไป
แล้วบนไม่ได้ไงเฮ้ยเขาทำไมไอรีลงล่างอะ เอ๊ะทำไมไอรีไปกลาง
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเดินเกมกันยังไงครับ
ไอรีจะรู้บ้างไหม
เน้นขยันวิ่งนะฮะตอนนี้
เฮ้ยไอรีเขาหลุดว่ะ ไม่มีคนอยู่กลางนั่นน่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ดึงเกมไปก่อนนะ เพื่อนหลุดไปคนนึงนะฮะ
มันมาไอรีกลับมาละ
กลับมาทำไมไม่อายบ้านนา
ไม่ลงหรอก
นวลน้อง แมนก้า แมนก้าทำเป็นเก่งนะครับ
มันไม่ลง มาอยู่เลนบนก็ได้ปะ อยู่เฉยๆขึ้นมาอยู่เลนบน งงเลย
<laughs> จะยิงแมนก้านะครับ เพื่อนเกี่ยวกลับซะงั้น เท่ากับว่ายิงว่าวเป็นส่วนใหญ่นะครับ คือผมเน้นยิงขู่นะฮะ
เอ้ยได้อยู่หนึ่งเอ้ยได้มา2 คิวแล้วเว้ยเฮ้ย
ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมยืนไล่ยิงอยู่แต่ผมก็ไม่ได้คิว คือผมเล่นเอลสูนี่ผมไม่เน้นเล็งนะครับ เพราะผมเล็งไม่แม่น เน้นวิ่งเข้าไปยิงนะครับ ซื่อๆครับ แรงต่ำๆก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ยังอยู่เลยกลัว ไข่สองดาวเขาจะขึ้นไดมอนด์ช่วยข้าหน่อย
โอ้โห
ได้ปะ
ได้
ไอ้นั่นมันยืนทำอะไรวะ
อ้าว ช้างก็ถึกเหลือเกินนะครับ
ไอรีไม่ขึ้นกลางเอ้ยไอรีไม่ขึ้นบนวะ ทำไมไอรีไม่บนนะ ยังบอกให้ไอรีไปบน
ไอริสไม่อาจจะเล่นยังไม่ค่อยคล่องมั้งครับ เราต้องให้โอกาสนะครับ ตามคอนเซปต์ช่องเรานะครับ
เออ
พาเพื่อนเล่นนะครับ อย่าเพิ่งโกรธเพื่อนนะครับ
อ่ะ คุณจะมาฆ่าอะไรผมครับ อืมอืมอืม
ยิงสวนยิงสู้ครับ
อืม
เรา ไม่ต้องเล็งฮะเราวิ่งยิงใส่ๆเลยครับเกมเป็นต่ออย่างนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาเล็งนะครับ อยู่ตามหลังแท้งก็วิ่งยิงอัดเข้าไปต่อนะฮะ
โอ้
สองป้อมรวดนะครับ
สรุปข้า ต้องเล่นบนแทนไอรีแล้วแหละ ไอรีไม่ขึ้นมาเลยอะ
ตอนนี้ตามแท้งอยู่
ข้าไม่ได้ไปกลางนะเพราะว่าไอรีมันไม่ยอมขึ้นบนมันไม่มีคนเฝ้าบน อ่ะนะ พอข้าจะไปบนมันก็จะไปบนด้วย มันยังไง
โดนเต็มๆไปหนึ่งดอก โดนเต็มๆไป เอาหนีรอดไหมไม่ตายเฉย
อือหือ เสียเลยอะเสียเซลล์เลยอะ
โอเคไม่เป็นไร เราก็วิ่งยิงเงี้ย
เฮ้ยล่างไม่มีคนดูแลนะนั่นอะ
โบป้อมไปนะครับยิงหนักนะครับ เน้นป้อมอย่างเดียวแล้วนะครับ เอลสูเน้นป้อมไปแล้วครับ
ระวังนะอ้าว
อันนี้ยิงมั่วไปทีนึง ยิงหน้าไหม้ฮะ
ช้าง ช้างเลยนะเปีย
ปุ๊บ
ไม่ได้ป้อมกลางแล้วใช่ปะ
โดนครับได้ป้อมกลางแล้วกำลังไล่ใส่ป้อมสองอยู่ สเต็ปดีนะครับเอลสู โบป้อมอย่างเดียวครับแป๊บเดียวป้อมหายหมดแล้วครับ ยิงแรงขนาดนี้
เฮ้ยข้าได้ป้อมบนว่ะ ข้าไปต่อนะ ไหวไหมอะเปียถอยปะ
ไหวอยู่
มีไอรีอยู่เหรอ
ใช่มีตัวค้ำให้ได้ยิงอยู่
ไอรีค้ำเหรอ
ใช่
ผมงงเลยครับไอรี ให้ผมเล่น ผม ให้ไอรีให้ข้าเล่น บนเฉย อยู่เฉยๆ ผมเหมือนไม่ได้เล่นเมย์เลยครับ ผมเหมือนเล่นเป็น support เลยครับ
อ้าว
ต้องไปไหม
ไป อ้าวช้างช้างช้าง เอาแล้วครับของเริ่มมาครับเอลสุ ยิงป้อมอย่างเดียวแล้วครับหลอดหายหมดแล้วฮะยิงป้อม ไม่เป็นไร ไม่รีบครับ ยิงโดนไปที ทีเดียวตายหมดฮะ ตอนนี้แรงมากนะฮะเอลสุ
โอ้โห
แต่เราไม่เน้นซูมฮะ เราเน้นซอยป้อมนะครับ กับยิงคนนะฮะ
กรุณามาช่วยยิงป้อมได้ไหม
ทีเดียว โอ้โอ้โอ้อยู่กลางอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยู่รอบนอกดีกว่านะครับ สอยไปครับ เลือดจะหมดนะฮะ เทลโดนทีครึ่งหลอดนะครับ
ยิงดิ ปกป้องด้วย ช้ามาก
อยู่รอบนอกครับ รอจังหวะก่อนฮะ
มันหมุนมาหาข้าละ เหมือนข้าจะโดน เพื่อนเก่งว่ะ ตอนนี้เพื่อนเก่งว่ะ
damage เราแรงนะฮะ เราคิวไม่ได้แต่เราก็ถือว่าทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะอยู่นะฮะ
ไม่รู้เก่งบ้างนะแต่เพื่อนน่าจะเก่งอะผมไม่เราไม่เก่งหรอก ติดสโลว์อีกตายครับ พี่ระวังนะ อันนี้เข้าหลัง ขอไปก่อนนะ
ฟึบ
เพื่อน
โดดไปโดดมาอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห
กลับบ้านก่อนได้ไหม ขออนุญาตกลับบ้านก่อนได้ไหม ในฐานะที่ไม่มีเอ้ย
ไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับ มาแล้วครับ น้องแคทวิ่งหนีทันไหมครับ ช้างปล่อยให้น้องแคทวิ่งหนีนะครับ
เกือบ เกือบไปบ๊ายบาย
กลับก่อนนะฮะ ก็ 21-1 นะฮะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ
เฮ้ยเขาคิวไป6แล้วอ่ะเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่นะเว้ยถึงขั้นจะไปเล่นเลนบนอ่ะ ใช่ปะ
วีลาเขากำลังคุยว่าเขาคิวไป6นะฮะ ก็เกมนี้น่าจะขาดอยู่นะฮะ เอลสูเราก็ ยิงอย่างเดียวก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังรวมตัวแล้วก็จะโจมตีกลางนะครับ ผมเน้นเอาโจมตีเร็วมาต่อนะฮะ
ช่วยด้วย
ยิงไม่แม่นอย่าฝืนนะครับ เน้นยิงเร็วยิงถี่ไปก่อนนะฮะ
อ้าวโอเค
เนี่ย
ไป
ผมก็ไม่ได้คิวเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs>
ซอยไปเถอะครับ ยิงแรงแค่ไหนถ้าจังหวะไม่ได้ก็คงไม่ได้คิวนะฮะ
น่าจะจบนะ
เกมนี้น่าจะจบเร็วนะครับ นี่ฮะยิงธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ เหมือนมีคนจ้อง last shot ผมอยู่นะครับ
มันไม่ใช่ มันเป็น skill ต่อเนื่องอย่าใส่ร้ายนี่
เกิดเป็นเอ ลสุ ยิงแรงก็เท่านั้นนะครับเพราะยิงช้านะครับ
มันเป็น skill ต่อเนื่องปะ มันใช้ท่าสองมาแล้วใช้
เกมนี้
ulti ท่าสามต่อปะวะ
ผมก็ตั้งใจว่าจะ ยืนยิงดวลกับเขาอย่างเดียวกะจะไม่เล็งนะฮะ ก็ดูผลที่ออกมานะครับ ลัดไม่ทันเพื่อนครับ
โอ้ my god legendary
ตอนนี้ผมก็แพลตินัมอยู่นะฮะ ชนะต่อเนื่อง4ครั้งนะครับ แต่คะแนนได้อันดับ4ครับ ไม่เข้าใจนะครับ
MVP.
ส่วนเพื่อนผมที่พามาเล่นนะครับ แฟนผมนะครับ วีลานะครับ last shot จนได้ MVP ไปนะครับ ก็โอเคกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ช่องพาเพื่อนเล่นนะครับ EP 2 นะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ